EFM on TV.
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ไม่จริงครับ
ไม่ใช่แน่นอนครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะคุณอองค่ะช่วงที่3 EFM on TV แล้วนะ
ใช่แล้วนะครับ ก่อนไปอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อนะครับ มีหนึ่งเรื่องฝากไว้ด้วยนะฮะ กับตอนนี้ Beauty Kingdom ชั้น 5 ชิบูย่าประตูน้ำเพชรบุรีซอย 19 นะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นแหล่งรวมเครื่องสำอางที่คนใช้ดีแล้วบอกต่อ นอกจากนั้นถูกใจสบายกระเป๋าจะซื้อไปขายต่อก็คุ้มคุ้มนะ
จริงนะคุณนะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมเมคอัพสกินแคร์อุปกรณ์แต่งหน้าทำผมทำเล็บ วิตามินอาหารเสริม ไปพบกันได้กับสินค้าชั้นนำมากกว่า 200 แบรนด์ แล้วก็ส่วนลดสูงสุดมากกว่า
โอ้โห
50% ที่สำคัญมีบริการแต่งหน้าฟรีด้วย
ทำไมคุณ โอ้โห สาวๆหันควับเลยนะเวลาไปออกงานต้องแวะมาที่นี่ก่อนเลย
ถูกต้อง แล้วก็มีโซนพิเศษให้ทดลองใช้สินค้า
ค่ะ
พร้อมกับสิทธิประโยชน์มากมายสำหรับสมาชิกอีกด้วยนะครับ
คุ้มคุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่งคุ้มที่ Beauty Kingdom <laughs> ค่ะ
นะฮะก็เป็นอาณาจักรความงามราคาส่งแห่งใหม่ ใจกลางประตูน้ำนะครับ ไม่ต้องไปหลายที่ให้วุ่นวายเสียเวลาแล้วนะ ถ้าไปเรื่องความงามก็แค่มา Beauty Kingdom ที่เดียวจบ Beauty Kingdom มาแต่ตัวเรื่องสวยเราช่วยได้นะครับ
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้อ๋องค่ะ Beauty Kingdom ค่ะเขายังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยนะคะสำหรับทุกท่านที่ชื่นชอบการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะเพียงแค่คุณนะคะเข้าไปร่วมสนุกกดไลค์แล้วก็กดแชร์ค่ะง่ายๆแค่นี้เลยนำมาแชร์ที่
จ้า ครับ
Beauty Kingdom ชั้น 5 ชิบูย่าประตูน้ำนะคะเพชรบุรีซอย 19 กับเจ้าหน้าที่
ครับ
BA เท่านั้นนะคะก็สามารถรับบริการแต่งหน้าและทดลองใช้สินค้าฟรีดูปากนัชชานะคะฟรีได้เลยนะคะคลิกเข้าไปเลยค่ะ www.facebook.com/beautykingdomthailand นั่นเองนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
ใช่แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับ อย่าลืมไปเจอกับเจ้าหน้าที่ BC นะฮะเพียงเท่านี้ก็สามารถนะครับรับบริการแต่งหน้าแล้วก็ทดลองใช้สินค้าได้ฟรีเลยเนาะพี่อาร์ตนะครับมา
ค่ะ โอเค
ลุยกันต่อกับข่าวบันเทิงของเราหลายคนรอฟังเรื่องนี้กันอยู่นะครับกับนางเอกสาวพันล้านอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่
อันนี้คือนามสกุลเนาะ
ถูกต้อง
How เน่
หลังจากที่ถูกลากเข้าไปอยู่ในวงเมาส์นะเป็นไลน์กรุ๊ปของเพื่อนๆของกัจจังแล้วก็มีกัจจังอยู่ด้วยเนี่ยนะครับในเวลาต่อมานะกัจจังก็ออกมาแอดอกยอมรับว่าเป็นบทสนทนาที่พูดคุยกันระหว่างเพื่อนฝูงและตัวเองเนี่ยนะก็เป็นเรื่องที่คุยกันมานานมากแล้วงานนี้ก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหนอันนี้คือกัจจังพูดถูกป่ะแต่ถ้า
ค่ะ
ให้คิดก็ไม่รู้ว่าใครอมพระมาพูดกันแน่เพราะก่อนหน้านี้ใหม่ดาวิกาเองก็ออกมาพูดและชี้แจงไปแล้วว่าเจอกับสาวกัจจังเนี่ยล่าสุดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเมื่อ5 วีคที่ผ่านมาเท่านั้นเอง
เดือนกว่าๆที่ผ่านมา
หรือเดือนกว่าๆจะนานสำหรับกัจจัง
เออ อะไรยังไงไม่รู้คุณผู้ชม
ก็เป็นได้
แต่ว่าใหม่ให้มีโอกาสให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนไงก็เลยพูดไปว่าเนี่ยเพิ่งเจอเมื่อ5
จ้ะ
วีคที่แล้วเองนะคะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อมีการพูดคุยในกลุ่มเพื่อนเนี่ยมานานนมตามที่สาวกัจจังออกมาบอกนี่นะคะหลังจากนั้นเนี่ยกัจจังเองก็มีการขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าคุณใหม่ดาวิกาเองเนี่ยจะรับทราบแล้วก็ยอมรับคำขอโทษจากคู่กรณีอย่างน้องกัจจังหรือยังนะคะและที่สำคัญใหม่ล่ะมีทีท่าอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะรวมถึงอนาคตถ้าสมมติว่าจะต้องมีงานที่ต้องรับด้วยกันมีละครเล่นด้วยกันอีเวนต์ต้องเจอกันเนี่ยอยู่ทำงานด้วยกันได้หรือเปล่า
กับ ใช่ กับ อืม อืม โอ้ยถ้าเป็นฉันฉันรับนะแต่ขออัพค่าตัว
<laughs> เออเนาะเพราะยังไงนักข่าวก็ต้องมาจ่อไมค์อยู่แล้วอะ
คือ ไม่ลำบากใจไหมขออัพค่าตัวได้ไหมคะ
อ๋อ
อย่างนี้ได้ออกว่า
อะไรอย่างงี้นะ
ถ้าเป็นฉันนะถ้าเป็นฉัน
เจ้าของงานก็รู้สึกว่าอุ๊ยอยากได้นักข่าวมาได้ค่ะยินดีจ่ายอย่างงี
นึกออกมานะครับอ่ะประเด็นทั้งหมดเดี๋ยวต้องรอใหม่ตอบกันอีกหนึ่งประเด็นไม่พูดไม่ได้เลยพี่อาร์ตกับกรณีที่โดนกล่าวหาว่าสาวใหม่เนี่ยเข้าข้างเมทัลสุขาวแฟนสาวของนักร้องหนุ่มโดมปกรณ์ลามไม่รู้เจ้าตัวจะชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรและประเด็นสุดท้ายที่จู่ๆเนี่ยก็มีข่าวเมาส์มาว่านางเอกอักษรย่อมอม้าเหวี่ยงวีนขอเปลี่ยนสถานที่ถ่ายแบบ
้ ค่ะ อ่า อ่า โอ
หลายคนก็สง้สัยว่าเอ๊ะอักษรมอม้าเป็นนางเอกซะด้วยจะใช่สาวมอใหม่หรือเปล่านะครับทุกเรื่องทุกประเด็น
มีตั้งหลายมอมานะคุณ
จริง
เออ
เราตอนแรกเราไม่คิดว่าเป็น มอใหม่เลยคิดว่าเป็นมออื่น
เออ เออ
อ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้เจ้าตัวเคลียร์กันเลยครับ
ค่ะ
ใหม่ยังไม่ได้ดูคลิปสัมภาษณ์ค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาพูดถึงน้องใหม่ยังไงบ้าง แต่สำหรับหนูเนี่ยหนูไม่อยากพูดถึงอีกแล้ว เพราะว่ามันเป็นอดีตไปแล้วค่ะ แล้วก็ ไม่มีอะไรจะต้องพูดถึงค่ะ ก็คือให้อภัยแล้วก็ให้อภัยแล้วอะค่ะไม่รู้สึกโกรธค่ะ อาจจะตกใจช่วงแรกว่าแบบอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบ เรียกเราอีกแบบเหมือนเรียกพี่ก้าวอีกแบบหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยใน IG มัน5 week จริง ๆ รูปนั้นเลย คือไปกินโมโม่ก็คือใน IG มันก็คงปรับแต่งเวลาไม่ได้ ก็ไม่อยากพูดอะไรเรื่องนี้มากก็ไปดูได้ค่ะใน IG
สำหรับใหม่ก็ยืนยันว่าไม่ได้เจอกันล่าสุดใช่ไหมครับ
ก็ใน IG ก็ประมาณ5 week
เออ เขาบอกว่าเขาเหมือนประมาณว่าไลน์นั้นหลุดไปแต่เขาก็เจอใหม่ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันตามร้านอาหาร
อ๋อค่ะค่ะค่ะ หนูเจอเขาครั้งนั้น
ครั้งเดียว
คือเราก็ยังยืนยันว่าเราเจอเขาแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวถูกไหม
ค่ะค่ะ
สำหรับตัวใหม่เองจะกลับไปดูคำสัมภาษณ์ของกัจจังไหมครับ
ดูค่ะ
ต้องดูใช่ไหม
อยากดูเหมือนกัน
เออค่อนข้างหลาย
แต่อยากดูนี่คืออะไรคะเอาไว้ว่าเขาพูดอะไรไว้ถ้าคนจะมองว่าดูเพื่อแก้เกมนี้หรือเปล่า
มันไม่มีเกมอะไรอยู่แล้ว แต่แค่ขอแค่ดูเฉยๆค่ะเพราะปกติก็ชอบกลับไปดูสัมภาษณ์ตัวเองว่า เอ๊ะ
อ๋อ
วันนี้เราพูดรู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ย
นางเอกเมามาเบียดใส่ผู้จัดการสำหรับเราเคยมีพฤติกรรมอะไรอย่างนั้นไหม
หรือว่ามีการเล่นกันแล้วคนตีความเข้าใจผิดอ่ะ
ก็ จับพุงอย่างเงี้ยเหรอก็ตีพุงอย่างเงี้ยเหรอดู
เออ
ไม่
เออ
โอ้หนูเป็น หนูไม่กล้าหรอกค่ะ
แล้วซีเรียสไหมครับที่คนโยงว่าเป็นเรา
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสต้องไปดูกันว่าเป็นใครแต่หนูพูดเลยว่าหนูไม่กล้า
ไม่ใช่ใหม่หรอกค่ะ ไม่ใช่น้องใหม่หรอกค่ะ นางต้องเรียกตัวเองว่าน้องใหม่
อ่ะมอม้าคุณว่าใคร
ไม่รู้นึกไม่ออกเลย มีพิสมัย
โอ้โหไม่แน่นะเพราะเป็นนางเอก
บ้าเหรอ
นางเอกค้างฟ้าขนาดนั้นจะบ้าหรือยังไงคุณ
นึกออกแล้ว
ใครใครใคร
พี่แหม่มจินตลา
โอ้โหฉันนึกว่าแหม่มวิชุดาพินดัม
ไม่ใช่ไกลกว่านั้นอีก
ใครอีกใครอีก
มิ้นท์มา
มิ้นท์ไหน
ชาลิดา
โอ้ก็เป็นนางเอกเบอร์ต้นๆเหมือนกันนะ
ใช่
หรือว่าเป็นคุณโมอามีนา
ไม่
หรือว่าแตงโมภัทรธิดา
หรือแมทพิรณี
แมทพิรณี
มิ้นท์กับแมทเนี่ยน่าลุ้น จริงๆ
อันนี้วงในกระซิบมาด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหนึ่งในสองคนที่เราบอกว่าตัวเก่งกันหรือเปล่าที่เข้ารอบ
อันนี้เราแค่พูดขึ้นมาว่ามีมอมาใครบ้างนึกออกปะจะไปเมาต่อก็เนี่ย บอกด้วยว่าเป็นข่าวลือ
<laughs> ไม่ได้บอกว่ามาจาก EFMONTV นะ
เดี๋ยวโดนมิ้นท์แมทเกีย
เพราะเราไม่ได้เมาส์ใครอยู่แล้ว
ฉันก็กลัวนะครับ
ฟังจากทางคุณใหม่ไปแล้วคุณอ๋องเรามาฟังจากทางด้านสาวกัจจังดีกว่าที่ช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหนเป็นข่าวตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะเลิกลากับพี่โดมเนี่ยไปนานมากเลยนะอยู่ๆก็มีคุณขุดไลน์ไอเสียงโทรศัพท์เนี้ยขึ้นมาขุดคลิปขึ้นมาแล้วก็
ทั้งไลน์ด้วยทั้งคลิปด้วย
แล้วประเด็นที่เสียงหลุดออกมาเนี่ยนางก็ยอมรับว่านางเนี่ยเป็นคนทำจริงๆ
แต่กัจจังยืนยันเสียงแข็งนะว่าคลิปเนี่ยไม่ใช่คลิปเพียวๆเพราะต้องมีการตัดต่อดัดแปลงอย่างแน่นอนซึ่งงานนี้ครับไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะต้องควานหาตัวคนปล่อยคลิปเพื่อเอาความผิดด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปถามกันอีกหนึ่งประเด็นที่โดนกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังการสร้างเพจฮาเร็มโดมที่สร้างขึ้นเพื่อดิสเครดิตหนุ่มโดมนั้นเนี่ยจะออกมายอมรับว่าเป็นคนทำหรือจะโบยไปให้ใครอีกเดี๋ยวต้องไปฟังกันด้วย
แต่เราจำได้นะว่าเพจฮาเร็มโดมเนี่ยดังมากเมื่อปีที่แล้ว
คือเรื่องในคลิปเสียงมันเป็นคลิปที่เกิดขึ้นนานมาก
ใช่สิปลายปีที่แล้วเราจำได้นะคะเรื่องราวยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะล่าสุดหลังจากเพจฮาเร็มโดมที่โดนปิดไปแล้วเนี่ยนะคะล่าสุดมีเพจแอนตี้เมทัลขึ้นมาอีกนะคะก็ไม่รู้ว่าเพจนี้เนี่ยจะเป็นฝีมือของใครกัจจังจะมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับเพจดังกล่าวด้วยจริงหรือเปล่านะคะรวมไปถึงกรณีแชทไลน์ด่ากับใหม่ดาวิกาเนี่ยหลังจากที่ออกมายอมรับว่าฉันทำจริงๆนะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าเจอตัวสาวใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจอกันในงานหรือนอกงานก็ตามเนี่ย กัจจังเนี่ยนะคะจะจัดการกับระบบความรู้สึกของตัวเองอย่างไรและจะกล้าเข้าไปพูดคุยหรือแม้กระทั่งขอโทษสาวใหม่หรือเปล่า รวมถึงการร่วมงานเนี่ยจะสามารถแบบร่วมงานกันได้ไหม
จริงๆคืออย่างนี้นะเรารู้สึกว่าปัญหาของกัจจังเนี่ยเยอะมากแล้วก็รุมมากแล้วคู่กรณีเนี่ยก็เยอะมากด้วยนะครับไม่รู้ว่างานนี้สาวกัจจังจะต้องออกมาขอโทษให้ครบเรียงคนหรือเปล่าเรื่องนี้จะจบลงด้วยดีหรือเปล่าหรือจะมีภาคต่อเดี๋ยวนะครับต้องให้กัจจังเคลียร์ทั้งหมดเลยครับ
มันเป็นคลิปที่เกิดขึ้นมาเกือบ2 ปีแล้ว ซึ่งมันก็เพิ่งมามีการปล่อยแล้วก็หลุดมาตอนนี้นะคะ คลิปนี้มีการบิดเบือนเนื้อหา จะไม่พูดว่าตัดต่อหรือไม่ตัดต่อค่ะ หนูว่าถ้าคนไปฟังอะไรอย่างเงี้ย คือก็ไม่รู้เขาสืบกันยังไง ก็น่าจะมันน่าจะเช็คได้ของแบบนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ คือหนูก็ไม่ทราบว่าเขาแจ้งใครอะค่ะ ถ้าเกิดเขาแจ้งหนูหนูก็รู้ตัวว่าหนูไม่ได้ทำอยู่แล้ว ค่อนข้างโดนคนเข้าใจผิดเยอะค่ะ ว่าเป็นบทสนทนาที่เพิ่งคุยกัน แล้วก็เหมือนว่าหนูไม่จบไม่สิ้นหึงหวงตามราวีไม่เลิกอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้ว Instagram ที่รับรู้ตอนนั้นก็มีแค่ฮาเร็มโดมนั้นอันเดียวจริง เกิดขึ้นเกือบ2 ปี หลังจากนั้นไม่ได้มีการยุ่งเกี่ยวข้อง แล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็ไม่ได้มีการยุ่งเกี่ยวเลย ก็เรื่องใหม่เป็นแชทของหนูจริงๆค่ะ ที่หนูคุยกับกลุ่มเพื่อนที่สนิทกัน ก็คุยมาพักหนึ่งแล้วอะค่ะ แล้วก็แชทนี้ก็ได้หลุดออกมานะคะ ค่ะ แล้วก็พอมันหลุดออกมาเนี่ย เราก็เลยทำให้แบบ ตอนนี้เรามีประเด็นข่าวอยู่ แล้วก็จริงๆแล้วตัวใหม่กับพี่ก้าวก็ไม่ควรจะมาโยง ถึงประเด็นที่เรามีมากมายอยู่ตอนนี้อะค่ะ ก็ต้องแบบขอโทษด้วยจริงๆ ถ้าเกิดออกมาในสื่ออะไรเงี้ย คนดูมันก็คงแรงอะค่ะ ตรงนี้ก็ต้องยอมรับผิดจริง ๆ เราก็ต้องบอกด้วยว่าตัวเราก็ไม่ใช่คนดีอะไร เวลาเราคุยกับเพื่อนถ้าเราไม่ชอบใครเราก็ไม่ได้ไปพูดเพราะใส่เขาอยู่แล้ว
แสดงว่า
เราไม่ชอบเขาณตอนนั้นก็อย่างที่บอกอะค่ะ มันก็มีความรู้สึกที่มันมีอะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็ไม่ได้อยากกลับไปนั่งพูดถึงต่อความยาวสาวความยืด ก็เอาเป็นว่าหนูไม่ดีเองก็ได้ค่ะ ที่ไปไม่ชอบเขาแล้วก็หนูก็ยอมรับผิดทั้งหมด
พี่ก้าวก็เหมือนพูดประมาณว่าเราเป็นเด็กแต่ว่า
ไม่ควรอะไรค่ะ ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ จริงๆแล้วก็คือเป็นการอย่างที่บอกค่ะ มันคุยกับกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันมาก แล้วก็ ไม่คิดว่าเพื่อนจะมาหักหลังอะไรเงี้ย
แต่คนก็โยงมาเรื่อง
มือที่สาม คือเอาเป็นว่ามันไม่จำเป็นนะคะว่าทำไมหนูต้องไม่ชอบเขาก็จะมองว่าหนูอิจฉาเขาหรือว่า เขาอยู่สูงกว่าหนูอะไรก็ได้ค่ะไม่เป็นไรหนูยอมรับผิด
เรื่องมือที่สามนะครับ
มันมีข่าวว่าหมายถึงมือที่สาม
ก็อย่างที่บอกค่ะเป็นเรื่องในอดีตแล้วก็จบไปก็เอาเป็นว่าหนูด่าหนูผิดคนเดียว แล้วก็ไม่จำเป็นต้องพูดว่าทำไมถึงไม่ชอบกันค่ะ ก็จริง ๆ ค่ะที่ต้องขอโทษจริงก็ต้องขอโทษใหม่กับพี่ก้าวนะคะ แล้วก็ด้วยที่พี่ก้าวเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ ออกมาอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่ดี มันก็จะดูเป็นแบบ ในกลุ่มเพื่อนพูดถึงพี่ก้าวจริง แต่ว่ามันก็ดูก้าวร้าวอะค่ะณตรงนี้ก็ขอโทษจริงที่ทำให้มาเกี่ยวข้อง ถ้าเจอกันแล้วเขายอมคุยกับหนูก็คงต้องขอโทษต้องเคลียร์กันเพราะตอนนี้ก็ไม่อยากมีเรื่องหรืออะไรกับใครแล้ว
ตอนนี้ไม่อยากมีเรื่องกับใครแล้ว
ค่ะ
เราก็คือเราอะถ้าเกิดแยกสองเรื่องออกจากกันเรื่องคุยไลน์ในกลุ่มเนี่ยนะ คืออย่างนี้พี่อาร์ตเราต้องพูดอย่างนี้ว่า ถ้าเกิดเรา มีแฟนคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วแฟนเราด้านไปเคยมีข่าวกับนางเอกคนหนึ่งเราก็ต้องไม่ชอบนางเอกคนนั้นป่ะ
ก็ใช่
แล้วสรรพนามที่เราจะเรียกกันในกลุ่มเพื่อนน่ะ คิดถึงไลน์กลุ่มพวกเราดิ
ไออีตนใด
เวลาเราไม่ชอบใครเราก็สับเขาแหลกเหมือนกันเพียงแต่มันไม่มีโอกาสได้ปล่อยออกมาสู่สาธารณะ
ใช่
อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันผิดที่คนปล่อยต่างหาก
เจตนาจะทำอะไรก่อนคนปล่อย
ใช่นึกออกป่ะซึ่งเขาก็จับได้แล้วเป็นเพื่อนแล้วก็เลิกคบกันไปแล้วเรียบร้อยแต่เรื่องของคลิปเสียงถ้าเกิดมีการทำจริงกับเพจแอนตี้ ฮาเร็มโดมตอนนั้น
ค่ะ
อันนั้นก็ไม่น่าทำแต่ของเมทัลเองเนี่ยคนหลายคนตอนนี้สับสนและคิดรวมว่าคลิปเสียงนะหมายถึงของเพจแอนตี้เมทัลไม่ใช่นะเป็นของฮาเร็มโดมในอดีต
ตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีที่แล้วเลย
แต่มันถูกปล่อยแบบพอเจาะพอเหมาะมากคนเลยเข้าใจว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือกัจจังแต่จริงๆอ่ะยังหาคนทำไม่ได้นะกับเพจแอนตี้เมทัลล่าสุดอ่ะ
คือกลายว่าอยู่ๆกัจจังก็โดนเกลียดอ่ะด้วยเหตุผลทุกอย่างที่แบบประดังประเดเข้ามาในตอนนี้นะคะเอาจริงก็น่าเห็นใจเธอด้วยเหมือนกัน
หนูเกิดปีอะไรจ้ากัจจังชงหรือเปล่า นะครับ
ตักน้ำแข็งให้เพื่อนทีไรชงให้ทุกทีเลยนะ
ทำบุญหน่อยก็ดีนะลูกนะอ่ะล่ะก่อนจะไปเบรกกันมีหนึ่งเรื่องฝากไว้นะจ๊ะตอนนี้มีข่าวดีของคนที่ชอบช็อปแล้วก็ชอบชมโชว์มาฝากด้วยครับกับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คฉลองครบรอบ 19 ปีสุดยิ่งใหญ่จัดงานฟิวเจอร์พาร์ค19 Anniversary Grand Splendor นะครับที่มาพร้อมคอนเซ็ปต์ลดท้าฟ้าโชว์ท้าฝน Super Sale Super Show ครับ
เริ่มต้นที่ Super Sale ก่อนดีกว่าค่ะอ๋องขาลดท้าฟ้านี่นะคะเขาลดสูงสุดถึง 80% ทั้งศูนย์การค้าแม่คุณเอ้ยและยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะไปลุ้นต่อด้วยกับของรางวัลรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทนะคะรางวัลใหญ่สุดๆเลยอย่าง Toyota All New Vios 1 คันมูลค่าถึง 589,000 บาทด้วย
ส่วน Super Show ครับโชว์ท้าฝนกับมินิคอนเสิร์ตสุดฟินมากมาย 10 วัน 10 โชว์จากเหล่าซุปตาชั้นนำของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นโจก้องเดอะ Star 10กันโตโน่รุดโดมตั้มออฟปองศักดิ์แอมสวรักษ์ป๊อปปองกูลชินชินวุฒิพี่นัทศักดาธรคุณว่านธนกฤษนะครับแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยจะมาสร้างสีสันและความประทับใจให้กับทุกคนแน่นอน
ที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะงานนี้เข้าชมฟรีทุกวันเลยตลอด 10 วันนะคะตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนนี้จนถึง 5 ตุลาคมค่ะที่แคสคาตาชั้น G ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คค่ะหรือว่าคลิกไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเลยนะคะที่ www.futurepark.co.th นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมไปร่วมเฉลิมฉลองกันด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนไปเบรกอีกนิดนึงครับเรามาสรุปเหรียญจากเอเชียนเกม 2014 หน่อยดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยไทยเองก็ได้เหรียญทองมาเพิ่มด้วย
ใช่อีกตั้ง2เหรียญเนี่ย
อีก2เหรียญเมื่อเช้าถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะอันดับของเราเนี่ยอยู่ประมาณที่ 12 เหรียญทองเนี่ยมีแค่4เหรียญตอนนี้ก็มีเป็น6เหรียญแล้วนะครับได้เพิ่มมาจากจักรยานแล้วก็จากคุณทามี่เมื่อกี้
ใช่เมื่อสักครู่นี้เองถูกต้องนะคะเทนนิสหญิงคู่นะคะเอาชนะไปด้วยนะคะอันดับที่1ตอนนี้ยังตกเป็นของประเทศจีนค่ะอยู่ที่110เหรียญทองนะคะอันดับ2ของเกาหลีใต้ค่ะ43เหรียญทองแล้วก็อันดับ3ที่ญี่ปุ่นค่ะ35เหรียญทองนั่นเอง
ใช่แล้วนะครับเหรียญทองน้อยหรือเยอะไม่สำคัญเท่ากับเราส่งกำลังใจไปเชียร์นักกีฬาไทยด้วยนะครับอย่าลืมด้วยละกันนะ
ปิดท้ายเบรกนี้ค่ะด้วยซิงเกิลใหม่จากพี่ป้อมพี่โต๊ะส่งใจไปซ้อ มฝากใจไปแข่ง
เดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
นานมากจริงๆ
จริงป่ะ
ถ้าเกิดแกจะร้องเพลงเนี้ย ไม่ลอง Reach for the Star ของทาทายังไปเลยล่ะ
เอาเหรอ
เอออ่ะเบรกแป๊บหนึ่งช่วงหน้า มีของดีมาฝากกันอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบดูแลตัวเองนะฮะ ห้ามพลาดกับ EFM on TV ครับ
ส่งใจไป ซ้อ
Reach for the star
ปฏิทินบันเทิง e-calendar
เวลา 10 นาฬิกาธนาคารชื่อดังจัดเปิดตัวแคมเปญใหม่ พบเวียร์ ศุกลวัฒน์และมากกี้ราศีณอีมินิซิตี้ฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน เวลา 14นาฬิกา30 นาทีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าชื่อดัง จัดประกวดหนุ่มสาวหน้าใส พบรมพัชตะ เอสุปชัย และจายศศินี ณ ลานเอเทียม 2 ชั้น 1 ศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ เวลา 18นาฬิกางานประกาศรางวัลผู้ชนะเลิศการประกวด Men Health Guy Challenge 2014 พบบอยประกรณ์มาริโอเมาเลอร์ เคนภูภูมิ อเล็กธีรเดช เป้อารักษ์ มากปริน ท็อปจรน ไมค์พิรัตน์ฮั่นสิงโต กั้งเต้จากเดอะ Star และเต๋ารอนจาก AF ณ เวทีมวยราชดำเนิน
EFM on TV.